สวัสดีครับ ครับผมนายวิชาพลพิรมครับ
ดิฉันนางสาวสารันพรวงแก้วค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐนิชาคณิพิสารค่ะ
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนห้วยนางราษฎร์บำรุง อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง วันนี้ขอเสนอแนวคิด โครงงานสำรวจความหลากหลายของพันธุ์พืช บริเวณน้ำตกปากแจ่ม อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังครับ
น้ำตกปากแจ่มอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าซึ่งตั้งอยู่ในตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามและมีน้ำตลอดปี อีกทั้งยังเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของจังหวัดตรังด้วยค่ะล้อมรอบไปด้วยป่าดิบชื้นและพันไม้หลายชนิด และความหลากหลายของพันไม้นั้นยังสามารถบ่งชี้ได้ถึงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศค่ะ
ดังนั้นโครงงานการสำรวจในครั้งนี้ จึงมุ่งที่จะศึกษาความหลากชนิดของพันธุ์พืช บริเวณน้ำตกปากแจ่ม และจัดจำแนกข้อมูลตามลักษณะทางพฤกษศาสตร์ และนิเวศวิทยา เพื่อเป็นฐานข้อมูลพฤกษศาสตร์ชุมชน ที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต อันจะนำไปสู่การอนุรักษ์พันธุ์ไม้ ความหลากหลายทางชีวภาพ และการใช้ทรัพยากรพืชให้เกิดประโยชน์สูงสุดและยั่งยืนค่ะ
วิธีการ หนึ่ง กำหนดพื้นที่ศึกษา โดยพวกเราเลือกสำรวจพันธุ์พืชบริเวณของธารน้ำตกของน้ำตกปากแจ่ม อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง สอง เก็บรวบรวมตัวอย่างพันธุ์พืชประกอบด้วย กิ่งหรือลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ด ได้นำมาตรวจสอบหาชนิดพันธุ์พืช โดยอาศัยรูปวิธานจากเอกสาร หนังสือพันธุ์พฤกษชาติของไทย เปรียบเทียบข้อมูลในหอพันไม้ สอบถามผู้เชี่ยวชาญ สืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ข้อมูลพันไม้ และในปัจจุบันเรายังมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าที่เข้าถึงได้ง่าย อย่างการใช้แอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน เช่น Google Lens หรือแอปเฉพาะทาง เช่น PlantNet ในการสืบค้นหาข้อมูลเบื้องต้น สาม รวบรวมข้อมูลและจัดทำหนังสือรวบรวมพันไม้บริเวณน้ำตกปากแจ่มครับ
การใช้ประโยชน์จากความรู้ที่ได้มานั้น ในการทำโครงงานสำรวจความหลากหลายของพันธุ์พืช บริเวณน้ำตกปากแจ่มอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นใหม่รู้จักพันธุ์พืช สามารถเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการใช้เป็นแนวทางในการจัดการหรือการอนุรักษ์ทรัพยากร ศึกษาความหลากหลายในพื้นที่ข้างเคียงได้ ส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นใหม่รู้จักใช้ รู้จักรักษารักและห่วงแหของทรัพยากรในท้องถิ่นค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอแนวคิด โครงงานสำรวจความหลากหลายของพันธุ์พืช บริเวณน้ำตกปากแจ่มอำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ขอบคุณค่ะ